เมนูผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบนะครับ สุดยอดแห่งความฟินเลยครับ เมนูนี้กับเทคนิคการทำยังไงปลาดุกไม่คาว และก็ทอดกรอบออกมาได้ลงตัวนะครับ เริ่มตั้งน้ำมันท่วมๆเลยนะครับ ใส่แป้งทอดกรอบลงไป1ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนๆให้แป้งทอดกรอบละลายลงกับน้ำมันเลยนะครับ แป้งทอดกรอบจะช่วยทำให้ปลาดุกของเราเนี่ยเนื้อไม่ติดกันนะครับ เวลาทอดออกมาแล้ว แล้วก็มีความกรอบนิดๆนะครับ ถ้าเกิดคลุกแป้งแล้วมันจะหนา แล้วก็เวลาผัดแล้วก็จะอมน้ำนะครับ ไม่กรอบนะ ตอนล้างเนื้อปลาดุกนะครับ ก็ควรจะล้างด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็นำมา ซับกับกระดาษทิชชู่ให้แห้งก่อนนะครับ เวลาทอดน้ำมันก็จะได้ไม่กระเด็นด้วยอีกต่างหากนะครับ ใช้ไฟกลางในการทอดนะครับ ทอดไปเรื่อยๆเลย รอจนกว่า ปลาดุกของเราจะเหลืองกรอบตามที่ต้องการได้เลยนะครับ เมื่อได้ที่แล้วเนี่ยก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยนะครับ ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนเลย โอ้โห ดูสิครับ ชิ้นสวยเหลืองกรอบทีเดียวแหละครับ เริ่มตั้งกระทะใหม่อีกทีนะครับ ใส่พริกกระเทียมลงไปผัดให้หอมก่อนเลยครับ พริกกระเทียมก็จะมีพริกจินดา กับกระเทียมนะครับ โขลกให้เข้ากัน ผัดจนหอมเลยนะครับ วันนี้ผมไม่ใช้พริกแกงนะครับ เมื่อหอมแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกเล็กน้อยนะครับ คลุกคลิกคลุกคลิก แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนเลยครับ ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาครับ น้ำตาลทรายอีก1ช้อนชาครับ น้ำปลาก็อีก1ช้อนชาครับ ตีทุกอย่างให้เข้ากันละลายลงมาให้หมดเลยนะครับ ตามด้วยใบโหระพาเพิ่มความหอมครับ แล้วก็คนๆให้ใบโหระพาโดนความร้อนสุกทั่วกันให้หมดนะครับ ขึ้นไปเขาจะได้ไม่ดำ คราวนี้แหละครับ ใส่ปลาดุกทอดของเราลงไปได้เลยครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยนะครับ เชฟว่าเมนูนี้เป็นเมนูกับข้าวที่ลงตัวมากๆเลยนะครับ รสชาติเข้มข้น หอมเครื่องแกงแล้วก็ใบโหระพานะครับ ปลาดุกทอดกรอบๆนะครับ แล้วก็มีน้ำราดคลุกคลิกคลุกคลิกอีกนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ เชฟว่าข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับ เมนูนี้ ลองทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ วันนี้เอามาบอกกันไปแล้วครับ